ซึ่งทางกลุ่มนี้ได้เกิดกิจกรรมกิจกรรมมาช้านานแล้วตั้งแต่ปีห้าหกนะครับ ทางกลุ่มนี้ จัดตั้งในเพจอาชีวะช่วยชาติปีสองห้าหกเก้าเอ้ยสองห้าห้าหกนะครับ โดยจัดกลุ่มทางกลุ่มนี้มีเจ้าของเพจอยู่หลายคนและตำแหน่งหน้าที่ในทางการงานทั้งหลายรูปแบบนะครับ ในเพจที่เป็นข่าวปรากฏดังข่าวดังกล่าวของคุณดนัยดังนั้น จะขอชี้แจงในวันนี้เลยนะครับหนึ่งคุณดนัยนี่เป็นทีมงานสมัยก่อนนะครับที่อยู่ปปวสนะครับ และเบอร์ที่อยู่ในปรากฏทางในเพจนั้นที่คุณเคยทราบกันแล้วนะครับ มันเป็นเพจตั้งแต่สร้างมาแต่สองห้าห้าหกซึ่งเบอร์นั้นได้ระบุไว้ตั้งแต่ปีนั้นนะครับและทางเราได้ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆอย่างไร ถึงวันนี้ที่มีการคุกคามของคุณดนัยต่างๆผมเป็นจึงเป็นผู้ดูแลเพจจึงขอลบเบอร์ของเขาทิ้งไปเนื่องจากเขาไม่มีบทบาททางการ ของกลุ่มอาชีวะแล้วนะครับ
คือหมายถึงว่าตอนนี้กลุ่มอาชีวะ คือยังใช้เพจเดิมแต่เปลี่ยนเปลี่ยนแอดมินเปลี่ยนผู้นำ
ใช้เพจเดิมครับ ครับถูกต้องครับ
ค่ะก็มีน้องเป็นเป็นผู้นำนะคะ
ครับ
ดังนั้นในการกลับมาครั้งนี้ค่ะ
เป็นผู้นำ
เรากลับมาเพื่อที่จะมาเคลื่อนไหวหรือว่ามาทำกิจกรรมยังไงคะ
เคลื่อนไหวนะครับยังตอบไม่ได้นะวันนี้ จากการสิ่งที่ ผมวันนี้มาแถลงการจุดยืนเฉยๆนะครับ หากว่าจะมีการเคลื่อนไหวไหม ผมตอบไม่ได้ถ้าฟัง เยาวชนปลดแอกหรือกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังยังมีการ ชูป้ายต่างๆนานาที่ล้มล้างสถาบัน ทางอาชีวะช่วยชาติก็คง ต้องออกมาครับ
จะยกระดับเป็นการชุมนุมเลยไหมฮะต่อไป
อย่างที่อย่างที่แถลงไว้แล้วครับมีการชุมนุม
จะมีการเรียกร้องให้ใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองกับผู้ชุมนุมบางคนที่ถือป้ายไหมครับเพราะว่าพลเอกประยุทธ์บอกเองว่ารัชกาลที่สิบตรัสว่าขอให้งดใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับหรือกฎหมาย
อันนี้อ่าครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งของทางการเมืองนะครับ ซึ่งทางอาชีวะ ได้มีหน้าที่อย่างเดียวนะตอนนี้ช่วยชาติเพื่อปกป้องกษัตริย์กษัตริย์นะครับแค่นั้นเองครับ
ที่ที่บอกว่าจะให้ข้อมูลหรือว่าจะทำการให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะจะเคลื่อนไหวยังไงหรือว่าจะเป็นรูปแบบไหนยังไงครับ
รูปแบบไหนเนี่ยต้องติดตามอีกทีนะครับ เพราะว่าระดับการชุมนุมเนี่ย ซึ่งหนึ่งเลยที่ยังไม่อยาก มีการชุมนุมเกิดขึ้นเพราะหนึ่งด้วยเศรษฐกิจ ของโรคระบาดโควิดตรงนี้มีความ ทำให้ประเทศไทยเสียหายเป็นอย่างมากการที่ออกมาชุมนุมเนี่ย ทำให้เศรษฐกิจจะแย่ลงไปทุกทีครับ
ข้อข้อเรียกร้องของกลุ่มเยาวชนปลดแอกสามข้อถ้าเอาเฉพาะสามข้อนะครับที่มียุบสภาเอ่ยมีให้แก้ไขรัฐธรรมนูญอะไรเหล่านี้หยุดคุกคามประชาชนเราพอจะเห็นพ้องบ้างหรือว่าเห็นต่างกันยังไงครับในแง่ของกลุ่มเรา
ความเห็นพ้องและความเห็นต่างของทางกลุ่มเยาวชนกลุ่มผมเองเนี่ยอาชีวะช่วยชาติเนี่ยไม่มีความเห็นต่างอะไรเลยครับไม่มีการสนับสนุน ไม่มีการผลักดันและไม่มีการต่อต้านอะไรทั้งนั้น แต่ที่ออกมาต่อต้านนี่คือเรื่องเดียวครับชาติศาสตร์กษัตริย์ ครับเท่านั้น
คือเราไม่
แปลว่าอยากจะเห็นการยุบสภาไหมครับ
คือเราไม่เห็นด้วย
ตาม
ไม่มีเหตุผลครับ
อะไรนะฮะ
ไม่มีเหตุผลของผมครับ
ไม่มีเหตุผลที่จะยุบสภาใช่ไหมฮะ
ไม่มีเหตุผลที่ผมจะเป็นเรื่องของการเมืองเท่านั้นเองครับไม่มีอะไรครับ
คือหมายถึงว่าจุดยืนของเราเนี่ยออกมาเพื่อปกป้องสถาบันแล้วก็ในส่วนของสามข้อของกลุ่มเยาวชนปลดแอกที่เราคิดเห็นยังไง
ไม่มีความคิดเห็นครับ เพราะว่า สิทธิประชาชนเนี่ยมีมีข้อห้ามมีข้อกำหนดของทางข้อกฎหมายอยู่แล้วว่าควรทำและไม่ควรทำอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็อยากมาขอให้สื่อเนี่ย ฝากไปถึง กระทรวง ไอทีที่ดูแลเรื่อง ระบบอินเทอร์เน็ตต่างๆ